บรรยากาศป่า มามาเลาะป่า โอ้ยเหมือนสวรรค์บังตาพี่น้องเมื่อวานนี่ก็มาเด้ แต่ว่าบ่เลี้ยวมาทางนี้เนาะ เออเพิ่นอยากให้เฮาเห็นเพิ่นก็ให้เฮาเห็น มื้อเพิ่นบ่อยากให้เห็นเพิ่นก็ บานอย่างนี้เลยค่ะ เห็ดไข่เห็ดไข่นะคะ แล้วเห็นเขียวบุลืออยู่พุ่นดอกหนึ่งพี่น้อง เอาไปเอา อยากออกเพิ่นก็ออกเด้อจ้ะยามนี้นะ ความเขียวของหล่อน เห็ดไข่เขียว ขายาวดอกใหญ่ จ้ะ ปนใส่กันก็ได้บ่เป็นหยัง อ่ามามึง เห็ดมันปูพี่น้องเห็ดมันปูสีชมพู ปกติมันสิออกเป็นพืชเลยนะ แต่อันนี้เห็นเป็นยอมเป็นยอมจ้ะ ก็กินได้เหมือนเห็ดมันปูสีเหลืองนั่นเลยจ้ะเอาไปผัดใส่ไข่เอาไปหมกเนาะจ้ะ แต่ว่าดอกเพิ่นนี่กีบเพิ่นนี่ จะนิ่มกว่าเห็ดมันปูสีเหลืองนะคะ จะอ่อนกว่า ความแซ่บก็คือกันเลยจ้ะคือเห็ดทั่วไป เอาไปหมกไปอันนี้ ไปหมกไปผัด ใส่ไข่ สวยงามมากจ้ะ มักสีเพิ่นเนาะ เห็ดมันปูสีเหลืองก็เหลืองอาราม สีชมพูก็สีชมพูอ่องตอง มันติละ เห็ดมันปู เก็บไปจักหน่อย ไปผัดใส่ไข่ หน้าฝน ท่านแม่นขี้ข้านออกไปหากับเขาวก็เอาเพิ่นนี่ละจ้ะ <laughs> ออกมาผัดใส่ไข่ ใส่หมูสับอร่อยดีเด้อจ้ะ เห็นอยู่ขันอีกหมองหนึ่ง เดี๋ยวไปเอา ปัวกันฝน ดอกเดียวก็เก็บตีมกันไปพี่น้องปวกน้ำฝน ไปมกใส่กันก็ได้ค่ะ ไปมกไป ผัด ได้เบิด เห็ดปวก เข้ากันได้กับเห็ดทุกชนิด คือไปทำอะไรกินก็ย่อนเพิ่นลงไปนำเลยจ้ะ เห็ดออกมองละดอกสองดอกเลยจ้ะ อันเห็ดอันทุกชนิด ออกอย่างละดอกสองดอก เขาเอิ้นออกจั่งใดออกกระปิดกระปอย <laughs> บ่แม่นบ่แม่นประจำเดือนเด้อจ้ะ แต่ว่าเพิ่นออกย่างไปก็พ้อดอกหนึ่งย่างไปก็พ้อสองดอกจั่งซี้นะจ้ะ มันก็เลยบ่เป็นชิ้นเป็นอัน พี่น้องซุ่มหนึ่งเก็บใส่กัน อันนี้เพิ่นอยากเฒ่าแน่ล่ะอยู่ข้างในถูกน้ำฝนเปื่อยแล้ว เห็ดมันปูสีชมพูเด้อจ้ะ ออกก็ออกบ่หลายคือว่าล่ะย่างไปพ้อเห็ดอันนี้ก็ออกดอกหนึ่งย่างไปพ้อเห็ดอันนี้ก็ออกสองดอกจั่งซั้นล่ะ มันไม่เป็นชิ้นเป็นอันเนาะเด็ดขาเพิ่นออกนำจ้ะ จั่งบ่เอาขี้ดินไปติดกีบเห็ดเนาะ มันล้างยากเด้อจ้ะ เพราะว่ากีบเขาจะยังไงอะร่องเขาจะถี่ ถี่แต่ก็ใหญ่อะค่ะ เหมาะสำหรับเม็ดดินกระเด็นเข้าไปเนาะ <laughs> อะไรแดงๆนั่นปลาขวดไปเอามาถิ่มเนาะน่าสิออกได้หลายแน่ก็บ่ออกนี่ซุ่มหนึ่งเก็บก็เก็บไข่ๆเห็ดปวกไก่หน่อยนะจ๊ะ ดอกเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ ดอกเล็กๆซุ่มกันอยู่บ่หลาย ออกบ่หลายบักกอกะโลนนี่พี่น้องมันเป็นบักกอหินหน่วยบ่ใหญ่บ่เก็บไปต้มเสียเวลาเนาะหาแต่เห็ดมันปูสีชมพูนี่ล่ะบ่ได้ตื่นกันผัด ผัดใส่ไข่ใส่หมูสับ แล้วก็ราดข้าวนิดหน่อย อร่อยกำลังดีเนาะอันก็บ่มีอันบ่ได้ย่างผ่านทางนี้เอาลบออกมาจังมาเห็นเพิ่นเห็ดไข่หรือเห็ดตะไคร้สวยดีกำลังงามจ้ะพอดีป่นหาหยังป่นกินก็เห็ดไข่เนาะนี่หาหยังป่นหาผักหยังแก้ม <laughs> ที่แน่ๆก็ต้มหน่อไม้ล่ะค่ะแนวมีประจำบ่ต้องหายากย่างไปสับเอาอยู่กอโลด